สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับช่วงพูดคุยหลังรีวิวจบนะคะ ซึ่งคราวนี้เราจะมาพูดคุยกันกับเรื่องฮัสกี้หน้าโง่กับอาจารย์เหมียวขาวของเขาค่ะ ก็หลังจากที่ก่อนหน้านี้เรามีโพสต์ถามว่าทุกคนอยากให้เราพูดถึงประเด็นไหน หรืออยากให้เราพูดถึงตัวละครไหนเป็นพิเศษไหม พอได้รวบรวมดูก็มีหลายประเด็นเลยค่ะ ที่ทุกคนแนะนำว่าอยากให้พูดถึง ทั้งจากโพสต์ใน YouTube แล้วก็ในเดมที่คุยกันใน Twitter ด้วย ซึ่งก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ช่วยเราคิดเกี่ยวกับประเด็นที่จะมาพูดในวันนี้นะ อ่า งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยแล้วกันนะคะ แต่ว่าต้องขอบอกก่อนด้วยนะว่าทั้งหมดที่พูดไปจะเป็นในมุมมองและความรู้สึกของเราเองนะคะ อาจจะมีที่คิดเห็นไม่ตรงกันไปบ้าง ก็มาแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันได้เลยค่ะ อ่า โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละคอมเมนต์ที่มาพูดคุยแนะนำกับเราเลยนะ เริ่มด้วยคอมเมนต์แรกเลยคืออยากให้พูดถึงความประทับใจในตัวศิษย์อาจารย์สี่คน ฉู่หวันหนิง โม่หลาน เซียเหมิง แล้วก็ซือเหมย ว่ามีความประทับใจอะไรในตัวพวกเขาบ้าง ชอบอะไรในตัวพวกเขา และไม่ชอบอะไรในตัวพวกเขาค่ะ อ่า สำหรับเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไล่ไปเป็นคนๆเลยเนาะ เริ่มจากฉู่หวันหนิง ก็สำหรับความประทับใจที่เรามีต่อเขานะคะ จะเป็นอ๋อขออภัยค่ะ คือจะเป็นเกี่ยวกับนิสัยของเขาล้วนๆเลยค่ะ คืออาหวานสำหรับเราอ่ะเป็นคนที่ใจดีมาก เป็นคนที่อ่อนโยนโดยไม่รู้ตัวเองอ่ะ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ทุกครั้งเขาจะคิดถึงคนอื่นก่อนตัวเองเสมอ ขอแค่คนอื่นไม่ได้รับความเดือดร้อน ตัวเขาเองจะเป็นยังไงก็ได้ คืออาหวานเป็นคนที่ดีมากแบบมากๆเลยจริงๆ เราประทับใจในจุดนี้ของเขามากๆค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกัน เราก็ไม่ชอบในจุดนี้ของเขาที่สุดเหมือนกัน คือ ด้วยความที่เขาเป็นคนแบบเนี้ย ทุกครั้งเวลาที่เราเห็นเขาไม่ค่อยคิดถึงตัวเองอะ เราเจ็บหัวใจมากจริงๆนะ อยากบอกอาหวานมากๆว่าตัวเธอเองก็สำคัญนะ เธอเองก็มีแค่คนเดียวบนโลกอะ ตัวเธอมีค่ามากๆ ช่วยถนอมแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆหน่อย อย่าคิดแต่จะปกป้องคนอื่นตลอดเวลา เธอต้องดูแลรักษาและปกป้องตัวเองด้วย ช่วยรักตัวเองให้มากๆด้วยนะ อย่าให้ความสำคัญกับคนอื่นมากไปจนลืมให้ความสำคัญกับตัวเอง คือคุณคะ เราอะอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำที่อยากจะบอกอาหวานน่ะ แต่ว่าก็ยังดีที่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นนะคะ ที่มีเจ้าเด็กอยู่ด้วย อ่า แล้วก็มาต่อกันที่กับจุดที่เราชอบในตัวอาหวานนะคะ คือจะว่ายังไงดี คือเราอะชอบในความแมวในตัวอาหวานนะคะ ไม่รู้จะบอกยังไงดีอะ แต่อาหวานแบบเป็นยายเหมียวจริงๆนะ น่ารักมาก ยิ่งเวลาที่เห็นเจ้าเด็กนึกถึงว่า เอ่อ คิดในใจว่าอาหวานเหมือนแมวอะค่ะ คือเราเห็นด้วยมากๆเลย อาหวานเหมือนแมวมากจริงๆนะ น่ารักมากๆเลย อ่าแล้วต่อไปสำหรับความประทับใจที่เรามีต่อโม่หลานนะคะ อ่าสำหรับเจ้าเด็กเนี่ยสิ่งที่เราประทับใจในตัวน้องมากที่สุดนะก็คือการเติบโตทางด้านความคิดค่ะคือหลังจากที่น้องได้รับรู้ในส่วนของอวานไปน้องก็ดูโตขึ้นมากจริงๆยิ่งหลังจากผ่านช่วงห้าปีนั้นมาเรารู้สึกว่าน้องโตขึ้นมากๆพัฒนาการทางด้านความคิดความรู้สึกการควบคุมตัวเองของน้องมันโตขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยค่ะอืมอ่าแล้ว ส่วนกับสิ่งที่ชอบในตัวน้องนะคะก็คือความเป็นเด็กของน้องค่ะตั้งแต่ช่วงเล่มแรกๆอ่ะเราชอบในความที่น้องไม่ได้คิดอะไรซับซ้อนเลยสำหรับตัวน้องมีความรู้สึกแค่ชอบกับไม่ชอบหรือเกลียดกับรักแค่นี้เองค่ะน้องจัดประเภทกลุ่มคนสำหรับตัวเองไว้แค่นี้เองไม่ได้มีความซับซ้อนไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรเลยเหมือนใช้แค่ความรู้สึกโดยไม่ได้สนใจเหตุหรือผลอะไรให้มันวุ่นวายอ่ะเราเลยค่อนข้างจะชอบความคิดที่มันเรียบง่ายเหมือนเด็กๆแบบนี้ของน้องมากแต่ในขณะเดียวกันนะเพราะความเป็นเด็กที่คิดอะไรแบบเรียบง่ายของน้องเนี่ยเลยทำให้เราคือไม่เชิงว่าไม่ชอบนะคะแค่ตอนอ่านเราปวดหัวมากกับความไม่รู้ใจตัวเองของน้องค่ะ <laughs> คือเจ้าเด็กอะด้วยความที่คิดอะไรเรียบง่ายแบบเนี้ยคือใช้อารมณ์ความรู้สึกเป็นตัวนำในการตัดสินใจถึงใจนึงเราจะชอบเพราะมันไม่วุ่นวายดีคิดอะไรก็ตัดสินใจไปตามนั้นแต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้น้องเป็นคนที่ใช้ความรู้สึกนำหน้าจนทิ้งห่างความเป็นเหตุเป็นผลไปค่อนข้างเยอะเลยคือจะอธิบายยังไงดีคือเหมือนจริงๆอ่ะน้องก็ไม่ใช่คนที่ไม่มีเหตุผลนะคะเพียงแต่น้องเหมือนคนที่ประมวลผลไม่ค่อยถูกอ่ะค่อนข้างจะทำความเข้าใจยากกับอะไรที่มันซับซ้อนเหมือนน้องไม่ค่อยถูกกับอาการปากไม่ตรงกับใจอะค่ะเจ้าเด็กน้องจะเป็นแบบถ้าหวังดีกับน้องก็ต้องพูดออกมาตรงๆเลยอย่าใช้วิธีอ้อมๆเพราะน้องจะไม่รู้คือน้องจะเป็นแบบนั้นและก็พอน้องเป็นแบบนั้นด้วยในเล่มแรกๆเราก็เลยปวดหัวกับน้องมากจริงๆ <laughs> น้องเป็นคนความรู้สึกช้าน้องไม่เข้าใจความรู้สึกตัวเองอะค่ะ อ่าแล้วต่อไปกับน้องเสี่ยวเหมิงนะคะสำหรับความประทับใจที่เรามีต่อน้องเสี่ยวเหมิงก็คือน้องเป็นเด็กดีมากค่ะเป็นเด็กที่ไม่ได้คิดร้ายต่อใครเลยจริงๆไม่มีความคิดที่จะทำร้ายใครเหมือนน้องก็อยู่ในโลกของน้องอะอยู่ในที่ของน้องเองไม่ทำตัวเป็นปัญหากับคนอื่นไม่คิดร้ายต่อคนอื่นคือเราประทับใจในจุดนี้ของน้องเสี่ยวเหมิงมากๆคือน้องเป็นเด็กที่ดีมากจริงๆค่ะ อ่าแล้วกับความชอบที่เรามีต่อน้องนะคะก็คือ จะว่ายังไงดีคือเราอะชอบในความตามใครไม่ทันของน้องค่ะ <laughs> ตอนที่อ่านอะเราเอ็นดูในความน้องเสี่ยวเหมิงมากจริงๆนะน้องน่ารักมากยิ่งเวลาที่อยู่กับแฝดเลยต่อให้โดนแกล้งน้องก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับใครเขาเลยเขาชี้นำไปทางไหนน้องก็ไปทางนั้นน่ะคือเราเป็นเอ็นดูน้องมากจริงๆค่ะ แล้วกับจุดที่เราไม่ชอบในตัวน้องนะคะก็ อ่ ไม่รู้จะบอกยังไงดี คือเอาจริงๆนะคะ น้องเซี่ยวเหมิงเป็นคนที่เราเอ็นดูน้องมาก จนไม่รู้ว่าตัวเองไม่ชอบตรงไหนของน้องเลยอะค่ะ คือเหมือนบางครั้งอะเราก็จะมีความอึกๆในใจบ้างแหละกับความปากร้ายของน้อง แต่ว่ามันยังไม่ได้เกินกว่าที่เราจะรับได้อะ คือยังไม่ถึงขั้นที่เราจะพูดว่าไม่ชอบได้อย่างเต็มปากอะค่ะ แค่บางครั้งอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเกินไปบ้าง ก็จะเป็นประมาณนั้นค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราจะมาต่อกับน้องซือเหมยกัน สำหรับความประทับใจที่เรามีต่อน้องก็คือความเด็ดขาดของน้องค่ะ น้องเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมาก เป็นคนที่พอตัดสินใจไปแล้วก็อดทนอดกลั้นได้ดีมากๆ เป็นคนที่แน่วแน่มากๆคนหนึ่งเลย แต่ว่าก็เพราะในจุดนี้ของน้องนะ เลยทำให้เราอะแอบไม่ชอบตอนที่ได้รู้ความจริงค่ะ เพราะว่าพอรู้ว่าที่ผ่านมาน้องวางแผนอะไรไว้ มันเลยทำให้เรารู้สึกเหมือนช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันอะ มันมีความจริงใจอยู่ในนั้นจริงๆหรือเปล่า มันมีความรัก มีความผูกพันให้กันจริงๆไหม ระหว่างตัวน้องกับอีกสามคนน่ะ น้องมีความรู้สึกดีๆให้พวกเขาบ้างหรือเปล่านะคะ อืม เอา <coughs> ขออภัยนะคะ อ่า แล้วทีนี้ อ่า มากับในส่วนความชอบที่เรามีต่อน้องนะคะ ก็ต้องขอบอกเลยว่าพอพูดถึงน้องซือเหมยปุ๊บ อย่างแรกที่เด้งขึ้นมาในหัวเราเลยก็คือน้องเป็นคนงามค่ะ และที่สำคัญสำหรับเรานะ น้องเป็นคนงามที่ปัดซ้ายด้วยค่ะ คือไม่รู้อะ คือเราอะนะ น้องปัดซ้ายมาตั้งแต่ช่วงแรกๆ ถึงแม้ว่าตอนช่วงที่น้องยังเด็กๆอ่ะ เราอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะ แต่หลังจาก ห้า ปีผ่านไป ตอนที่เจ้าเด็กได้กลับมาเจอกับน้องซือเหมยอีกรอบ แล้วบรรยายลักษณะของน้องออกมา โพน้องในใจเราก็ชัดเจนมากมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ คือถ้าพูดถึงน้องซือเหมย ความชอบแรกในใจเราที่มีต่อน้องเลยก็คือ น้องเป็นคนงามที่ปัดซ้ายสุดขอบโลกของเราเลยค่ะ รถสวย is the best อะค่ะ <laughs> อ่า แล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันกับคอมเมนต์ต่อไปนะคะ ก็คือ อ่า คอมเมนต์เนี้ยจะค่อนข้างยาวนะคะ ก็คือคุณแอดคิดยังไงกับตัวละครฮวาปี้หนานหรือซือเหมยคะ ตอนแรกๆที่เราอ่านเราคิดว่าเขาร้ายกาจมาก แผนการของเขามันยิ่งใหญ่มาก ทำลายล้างชีวิตคนมากมาย ฝังดอกแปดขมในตัวโม่หลาน ทำให้ชีวิตโม่หลานพลิกไปเลย กลายเป็นทาสเซียนจินเป็นหมากตัวหนึ่ง ฆ่าคนมากมายตามคำสั่งฮวาปี้หนาน เพื่อเอามาเป็นสะพาน แต่พอรู้ความเป็นมาว่าเผ่าบอกคนงามกระดูกผีเสื้อก็ถูกผู้บำเพ็ญเพียรที่เรียกตัวเองว่าเป็นคนดี กระทำจนเหมือนไม่ใช่มนุษย์ก็น่าสงสารน่าเห็นใจ พวกเขาก็แค่ต้องการสะพานเพื่อเดินทางกลับบ้าน แต่สะพานนั้นต้องฆ่าคนมาเป็นสะพาน เราเข้าใจในการกระทำของฮวาปี้หนาน แต่ก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาทำอยู่ดีค่ะ อ่าสำหรับประเด็นนี้นะคะ ก็ค่อนข้างตอบยากมากๆเลย คือความจริงในใจเราอ่ะก็อารมณ์คล้ายๆแบบนี้เลยค่ะ คือเราเข้าใจในสิ่งที่เขาเจอ แต่เราก็ไม่เห็นด้วยในสิ่งที่เขาทำเหมือนกัน เรารู้สึกว่ากับแผนการเนี้ยมันทำลายชีวิตผู้บริสุทธิ์ไปมากๆ แต่พอเรามาคิดว่าถ้าเราเป็นฮั่วปี้หนาน เราก็คิดวิธีที่มันดีกว่านี้ไม่ออกจริงๆนะ ถ้าจะบอกให้ละวางความแค้นให้ปล่อยวาง เราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ยุติธรรมกับเผ่าบอกคนงามอ่ะ ทำไมเขาถึงต้องถูกทรีตแบบนี้ ทำไมเขาถึงต้องถูกด้อยค่า ทำไมเขาถึงต้องตกเป็นฝ่ายผู้ถูกกระทำด้วยล่ะ ถ้าบอกให้เขาปล่อยวาง แล้วมีใครปล่อยพวกเขาไปบ้างไหม มีใครคิดจะคืนความยุติธรรมให้พวกเขาหรือเปล่า มีใครที่คิดอยากจะคืนชีวิตปกติสุขให้พวกเขาบ้างไหม คือถ้าเราเป็นเขาอ่ะ เราก็คิดวิธีที่มันดีกว่านี้ไม่ได้จริงๆค่ะ จะให้เราไปเรียกร้องความเป็นธรรมมันก็ คือตั้งแต่อ่านมาทุกคนก็เห็นว่าคนในยุทธภพส่วนใหญ่แบบส่วนใหญ่ๆเลยนะ มีตรรกะความคิดเป็นแบบนั้นกันอะขนาดเรายังคิดเลยว่าต่อให้จะเรียกร้องกับคนพวกนี้ไปก็เสียเปล่า คิดกันไม่ได้หรอกค่ะ แล้วเผลอๆจะได้ผลลัพธ์ที่แย่กว่านี้ด้วย เพราะฉะนั้นนะ ทางเดียวที่คิดได้ก็มีแค่ทางนี้จริงๆ แต่ว่าถึงเราจะเข้าใจในจุดนี้ของเขา แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าเราก็ยังไม่เห็นด้วยกับการทำแบบนี้อยู่ดี คือแผนการของเขาอะมันเป็นการทำเพื่อเผ่าพันธุ์ของเขาที่ไม่ได้รับความยุติธรรมก็จริง แต่มันก็เป็นแผนที่พรากชีวิตผู้บริสุทธิ์ไปเยอะมากๆ คือตามความรู้สึกเรานะคะ สำหรับแผนการเนี้ยมันเกินไปค่ะ มันเกินไปเยอะมากๆ คือถ้าสะพานที่เขาต้องการมันใช้แค่พวกคนที่เคยทำร้ายเผ่าบอกคนงามอ่ะ เราจะเชียร์เต็มที่เลยนะ แต่นี่ถึงขั้นใช้คนแบบทั้งโลกอ่ะ อันนี้เราก็ไม่เห็นด้วยจริงๆค่ะ อ่าแล้วสำหรับคอมเมนต์ต่อไปนะคะก็คืออยากรู้ว่าคุณแอดประทับใจฉากไหนมากที่สุดในเรื่องนี้คะ แบบที่เป็นฉากที่ประทับใจสุดๆ พอโดนถามปุ๊บก็คิดถึงฉากนี้ทันทีเลย เป็นฉากแรกที่นึกถึงเลย อ่าถ้าเป็นฉากที่ประทับใจสุดๆ เป็นฉากแรกที่นึกถึงตอนนี้นะคะ จะเป็นฉากที่อาหวานมารับเจ้าเด็กที่หอเทียนอินค่ะ ถึงตอนที่อ่านอ่ะมันจะถือเป็นฉากที่สะเทือนใจแล้วมากๆด้วย แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ประทับใจในฉากนี้มากๆค่ะ คือประทับใจในความรักที่เขามีต่อกันมากๆ คือจริงๆอ่ะเราประทับใจในเจ้าเด็กตั้งแต่ตอนที่น้องอ่ะพยายามดิ้นรนขัดขืนแบบสุดกำลังเลย เพื่อที่จะไม่พูดถึงเรื่องที่ตัวเองเคยทำกับอาหวานนะคะ เพราะไม่อยากให้อาหวานต้องแปดเปื้อนไปด้วยอ่ะ ส่วนทางอาหวานเองเขาก็ไม่ได้สนใจว่าคนอื่นจะว่ายังไง ไม่ห่วงชื่อเสียงไม่ห่วงอะไรเลย เหมือนตอนนั้นสิ่งเดียวที่เขาต้องการคือคนของเขาอ่ะ เขาแค่ต้องการเด็กคนนี้ เขาแค่ต้องการคนคนนี้ของเขา ยิ่งเขาได้รู้ความจริงแล้วว่าในชาติที่แล้วเกิดอะไรขึ้น ทำไมเจ้าเด็กถึงกลายเป็นทาสเซียนจิน ถึงกลายเป็นแบบนั้นไปอ่ะ เขาก็ยิ่งแบบ คือเขารู้สึกว่าเขาจะทิ้งน้องไม่ได้อะค่ะ คือถ้าจะโดนผู้คนต่อว่าก็จะยอมโดนไปด้วยกันเลย จะไม่ยอมให้คนยกย่องตัวเองแต่สาปแช่งน้อง คือเขาจะไม่ทำแบบนั้น จะไม่ทิ้งน้องแบบ คือตอนอ่านช่วงเนี้ยเราประทับใจในความรักที่เขามีต่อกันมากเลยจริงๆค่ะ อ่า แล้วสำหรับในคอมเมนต์ต่อไปนะคะ ก็คือ โมเมนต์ที่ชอบที่สุดของหลานหวานคือโมเมนต์ไหนครับ อ่า โมเมนต์ที่ชอบที่สุดนะคะ สำหรับเราเลยนะ ก็คือโมเมนต์สารภาพรักตอนขี่กระบี่ค่ะ สำหรับเรานี่เป็นโมเมนต์ที่ชอบที่สุดในตอนนี้เลย คือเรารู้สึกว่ามันเป็นโมเมนต์ที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นหัวใจมากๆ เป็นโมเมนต์ที่อ่านแล้วมันอุ่นๆในใจตลอดเวลาเลย เราเอ็นดูทั้งอาหวานแล้วก็เจ้าเด็กเลยค่ะ ยิ่งตอนที่เจ้าเด็กพูดสารภาพกับอาหวานอะ ตอนนั้นอะมันให้ความรู้สึกเหมือน เหมือนเด็กๆที่เพิ่งมีความรักอะ เป็นรักใสๆที่ทั้งคนสารภาพทั้งคนฟังพากันเขินอายทั้งคู่เลย เรารู้สึกได้ถึงความดีใจแล้วก็ความประหม่าที่มันผสมผสมกันไปของทั้งคู่อะค่ะ โมเมนต์เนี้ยเป็นโมเมนต์ที่เราเอ็นดูเจ้าเด็กกับอาหวานมากจริงๆ เป็นโมเมนต์ที่เรานึกถึงแล้วก็ชอบที่สุดในตอนนี้เลยค่ะ อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาต่อที่คอมเมนต์ต่อไปกันนะคะ ก็คือกับพระท่าเซียนจินของโม่หลาน คุณแอดคิดว่าเขาสมควรได้รับการยอมรับและให้อภัยหรือเปล่าคะ อ่า คือสำหรับเรานะคะ กับท่าเซียนเนี่ย เราก็รู้สึกว่าน้องทำอะไรลงไปเยอะมากๆเหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่า อ่า เราจะบอกยังไงดี คือถ้าตัดความรู้สึกส่วนตัวของเราที่เราให้อภัยน้องอยู่แล้วอะออกไปนะ แล้วมามองกันที่ความเป็นจริง ก็ด้วยความที่น้องโดนดอกแปดขมค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับสมัยนี้ สำหรับเราน้องจะเหมือนคนที่มีอาการป่วยค่ะ เหมือนคนที่ป่วยมีปัญหาทางจิตอะ ทุกสิ่งที่น้องทำลงไปเนี่ย มันไม่ใช่การทำในตอนที่ตัวเองมีสติครบสมบูรณ์ สำหรับเรานับจากวันที่น้องโดนดอกแปดขม น้องก็คือคนป่วยแล้วค่ะ แล้วเป็นคนป่วยที่ไม่ได้รับการรักษาด้วย อาการมันก็เลยยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเลย คือโอเค สำหรับคนที่โดนน้องทำร้ายเนี่ย เขาคงไม่ได้สนใจอยู่แล้วว่าน้องเคยโดนอะไรมาก่อน หรือว่าน้องจะมีปัญหาทางด้านจิตใจหรือเปล่า เพราะเรื่องพวกนี้มันเอามาอ้างกับคนที่โดนทำร้ายไม่ได้อยู่แล้วค่ะ ถ้าเราเป็นคนที่โดนทำร้าย เราก็คงไม่สนใจในส่วนนี้เหมือนกัน แต่ว่า คือ มันพูดยากจังเลยอะ พอลองทำความเข้าใจกับทั้งสองฝั่งอะ แต่ถ้าเอาแค่ความไบอัสส่วนตัวนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยค่ะ ด้วยความที่ตัวเราเหมือนก็อยู่ในฐานะคนนอกที่บังเอิญเห็นเหตุการณ์ เราไม่ได้เผชิญกับสถานการณ์นี้โดยตรง แถมยังได้รู้ความเป็นมาของน้องอีก รู้ว่าน้องมีอาการป่วยแบบเนี้ย คือถ้าเป็นในส่วนตัวเรานะ เราก็เลือกที่จะให้อภัยน้องค่ะ อืม อ่า แล้วต่อไปกับคอมเมนต์ต่อไปนะคะ ก็คือมีฉากไหนที่สะเทือนใจที่สุด ติดตาตรึงใจที่สุด แบบนึกถึงทีไรก็น้ำตามาทุกทีไหมคะ และฉากที่ฟินที่สุด แบบนึกถึงทีไรก็เขินจนบิดหมอนขาดทุกทีด้วย อ่า ฉากที่สะเทือนใจที่สุดอะ เลือกยากมากเลยค่ะ คือมันสะเทือนใจเราเกือบทุกฉากเลย แต่ว่าถ้าเอาแบบติดตาตรึงใจสุดๆเลยนะ แบบพูดถึงทีไรน้ำตาก็มา สำหรับเราคือเรื่องเกี๊ยวน้ำมันพริกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกี๊ยวน้ำมันพริกกี่ฉากต่อกี่ฉาก น้ำตาเราก็มาตลอดเลยจริงๆ ยิ่งโดยเฉพาะฉากที่เจ้าเด็กรู้ความจริงว่าเกี๊ยวชามนั้นน่ะ ที่จริงแล้วอาหวานเป็นคนทำ แถมน้องยังได้เห็นดวงจิตมนุษย์มั้งคะ ถ้าจะไม่ผิดอ่ะ คือเห็นดวงจิตของอาหวานกำลังทำเกี๊ยวให้น้องอยู่ในโรงครัว คุณ ตอนที่อ่านฉากนั้นเราแบบ ไม่ไหวจริงๆค่ะ จำได้ว่าเราร้องไห้หนักมาก คือมันเป็นฉากที่ติดอยู่ในใจเรามากๆเลยจริงๆ อ่า แล้วส่วนกับฉากที่เราฟินที่สุด นึกถึงทีไรก็เขินจนบิดทุกทีนะคะ จะเป็นฉากที่ อ่า เลือกไม่ได้อะค่ะ <laughs> คือเราบิดหลายฉากมากเลย แต่ถ้าแบบที่สุดจริงๆนะ ตอนเนี้ยที่นึกถึงอะจะเป็นฉากที่ อ่า คุณเราขอพูดถึงสองฉากเลยได้ไหมคะ เราเลือกไม่ได้จริงๆค่ะ คือ คือฉากแรกที่เรานึกถึงแล้วฟินมากชอบมากอะนะ มันจะเป็นฉากที่ความจริงก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะคะ แต่เป็นตอนที่อาหวานอยู่ดูการแสดงเป็นเพื่อนน้องค่ะ คือฉากนั้นอะมันไม่ได้เป็นโมเมนต์ที่หวือหวาอะไรเลย แต่แค่อาหวานอะที่ไม่ได้ชอบเรื่องพวกนี้เลย แต่ยังยืนดูอยู่กับน้อง เพราะเห็นว่าตอนที่ดูอะน้องมีความสุขมาก เห็นว่าน้องยิ้มได้แบบสดใสมากๆ แล้วเขาก็มีความสุขตามไปด้วยอะ คือเราอ่านแค่เนี้ยเราก็ฟินแล้วค่ะคุณ มันเป็นโมเมนต์หนึ่งที่ไม่ได้มีอะไรมากเลย แต่ว่าตอนอ่านเราบิดแล้วบิดอีกอะ เราชอบโมเมนต์นี้มากเลยจริงๆ แล้วก็กับอีกฉากหนึ่งที่เราอ่านแล้วฟินจนบิดเลยนะคะ จะเป็นตอนที่หลังจากที่สองคนเขาสารภาพรักกันไปแล้วนะคะ คือเหมือนตอนเนี้ยเป็นแฟนกันแล้วอะ แล้วเขาก็ไปพักโรงเตี๊ยมตอนฝนตกด้วยกัน ทั้งที่ความจริงจะกลับยอดเขาซือเซิงก็ได้ แต่เขาก็ไม่กลับกันนะคะคุณ ฉากนั้นก็คือเราแบบ โอ้โห บิดจนไม่รู้จะบิดยังไงอะ คือเป็นโมเมนต์ที่อ่ะนะคะ <laughs> คือเป็นโมเมนต์ที่อ่านแล้วฟินจนเราบิดทั้งตัวบิดทั้งหมอนในมือเลยจริงๆค่ะ อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ก็คือคุณแอดมีฉากไหนที่อ่านแล้วเจ็บปวดจนต้องร้องไห้จนไม่ไหวจริงๆคะ อ่า ถ้าเป็นฉากที่เจ็บปวดจนต้องร้องไห้แบบไม่ไหวจริงๆอ่ะ เรามีหลายฉากมากเลยค่ะ ทั้งฉากที่หอเทียนอินอ่ะ ฉากที่อาหวานมารับน้องอ่ะ อย่างที่เราบอกว่า คือมันเป็นฉากที่เราประทับใจในความรักของทั้งคู่มากๆ แต่มันก็เป็นฉากที่ตอนอ่านเราเจ็บปวดมากๆด้วยเหมือนกัน ยิ่งตอนที่น้องร้องไห้ตอนอาหวานมาถึง ทั้งที่ก่อนหน้านี้น้องไม่มีน้ำตาแม้แต่หยดเดียวเลยอ่ะ ต่อให้โดนควักแก่นวิญญาณตั้งหลายครั้ง ต่อให้เจ็บแค่ไหนน้องก็ไม่ร้องอ่ะ แต่พอตอนที่อาหวานมาน้องก็แบบ อาจารย์ข้าหนาวกอดข้าหน่อยข้าอยากกลับบ้าน คือ คุณแค่พูดถึงแค่เนี้ยน้ำตาเรายังจะมาเลยค่ะ ยิ่งที่น้องถามอหวานอีกประมาณว่า อาจารย์ตอนนี้ข้าชดใช้หมดหรือยัง ข้าสะอาดแล้วหรือยัง คือมันแบบ มันเป็นฉากที่เราร้องไห้จนเหนื่อยเลยจริงๆค่ะ ร้องพอๆกับอีกฉากหนึ่งที่ยอดเขาสื่อเซิงโดนใส่ร้ายอะค่ะ คือฉากนั้นอะเราปวดใจกับการจากไปของท่านลุง เอ่อ เสียเจิ้งยงมากเลยค่ะ คือสำหรับเราอะท่านลุงเป็นคนที่ดีมากๆ คือตั้งแต่อ่านมาน่ะนะ เรารู้อยู่แล้วว่าในชาติชาติก่อนน่ะเขาตายค่ะ แต่เราไม่คิดว่ามาในชาตินี้เขาก็ยังจะตายอีก ทั้งๆที่เขาเป็นคนที่ไม่ว่าจะอยู่กับใครก็น่ารักหมดเลย ทั้งกับฟูเหริน กับน้องเซียวเหมิง กับอาหวาน กับเจ้าเด็ก เขาน่ารักต่อทุกคนมากๆอ่ะ ตอนที่ถึงฉากที่เขาแบบ คือฉากนั้นอะเราปวดใจมากจริงๆ ยิ่งมาถึงตอนที่ฟูเหรินใช้เพลิงแล้วก็คุยกับบรรดาพวกผู้อาวุโสของยอดเขาอีกอะว่าให้แยกย้ายกันนะ ให้รักษาให้รักษาตัวเองกันให้ดี แล้วทุกคนก็ไม่อยากไปอะค่ะคุณ คือมันแบบ แล้วยิ่งที่ฟูเหรินอะเขายังบอกอีกประมาณว่าเรื่องของเจ้าเด็กกับอวานนะคะ เขาเชื่อใจสองคนนี้นะ แล้วคนของยอดเขาสื่อเซิงก็ตอบไปประมาณว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขาทั้งหมดก็จะไม่เป็นปรปักษ์กับเจ้าเด็กและอวานเด็ดขาด คือคุณช่วงยอดเขาสื่อเซิงช่วงเนี้ย เป็นช่วงที่อ่านแล้วเราเหนื่อยจริงๆค่ะ เหนื่อยกับการร้องไห้อะ ทุกๆอย่างที่มันประเดประดังเข้ามาในช่วงเนี้ย มันมีแต่เรื่องที่หนักหน่วงมากๆจริงๆ อ่า คือจริงๆอ่ะฉากที่เจ็บปวดจนร้องไห้เนี่ยนะคะ เรายังมีอีกหลายฉากมากๆเลยนะ อย่างฉากที่เป็นช่วงเวลาห้าปีของเจ้าเด็กอะค่ะ ตอนที่น้องไม่สบายอะ แล้วน้องก็ อืม คือแค่คิดถึงน้ำตาก็จะมาอีกแล้ว ที่น้องอะฝันเหมือน เหมือนเขาจะเถียงกับตัวเองกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ ช่วงนั้นเราสงสารน้องมากเลยจริงๆ อ่านไปก็เจ็บหัวใจไป แล้วก็ยังมีอีกฉากหนึ่งที่เป็นตอนย้อนให้เรารู้ว่าเจ้าเด็กน้องยอมโดนดอกแปดขมแทนอวานค่ะ คือฉากนั้นอะตอนที่น้องบอกลาที่น้องบอกประมาณว่าอาจารย์อีกไม่นานข้าก็จะทำให้ท่านผิดหวังแล้ว แล้วน้องก็บอกอีกว่าขอโทษที่น้องหักกิ่งไม้ดอกนั้นน่ะ เพราะว่าที่จริงน้องอยากจะเอามามอบให้อาจารย์ น้องตั้งใจว่าเดี๋ยวตอนอาจารย์ตื่นน่ะ น้องจะขอโทษแล้วก็เล่าทุกอย่างให้ฟัง แต่คุณคือเราก็รู้กันว่าน้องไม่มีโอกาสได้บอกตอนที่อาหวานลืมตาแล้ว เพราะว่าน้องโดนดอกแปดขมไปแล้วอะค่ะ คือช่วงเนี้ยแบบ โอ๊ย ใจเราเจ็บไปหมดเลย ยิ่งที่น้องขกหัวให้อาหวานแล้วก็บอกอีกว่าอาจารย์ขอบคุณที่ท่านไม่รังเกียจข้า ข้าชอบท่านมากจริงๆ คือมันแบบ เนี่ย แล้วพอนึกถึงฉากนี้นะคะ เราก็ยิ่งนึกไปถึงอีกฉากนึงด้วย ที่เหมือนน้องคิดในใจว่าเหตุผลที่ทำให้วันนั้นน้องอยากได้อาหวานเป็นอาจารย์จนต้องไปคอยตื้ออยู่ตลอดอะค่ะ ก็เป็นเพราะว่าตอนที่อาหวานก้มหน้าลงอะ อาหวานเหมือนคุณแม่ของน้องมากๆ แล้วน้องก็เป็นคนที่รักคุณแม่มากอะ พอมาเจออาหวานน้องก็เลยเนี่ย คือเราว่านะ เดี๋ยวเรามาต่อที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ <laughs> ไม่งั้นพูดไปพูดมาเดี๋ยวได้ร้องไห้จริงๆแน่ๆเลย ก็สำหรับคอมเมนต์ต่อไปนะคะ ก็คือคนที่ชอบและไม่ชอบที่สุดในเรื่องคือใครค่ะ อ่า คนที่ชอบที่สุดของเราเนี่ย ตัดสินใจยากมากเลยค่ะ <laughs> คือเราชอบเจ้าเด็กกับอหวานพอๆกันเลย แต่ว่าถ้าให้เลือกจริงๆนะคะ ก็ขอเลือกลูกชายค่ะ <laughs> ขอเลือกเจ้าเด็กค่ะ เพราะเหมือนเราอยู่กับในมุมของน้องซะส่วนใหญ่ด้วย ก็เลยจะมีความรู้สึกผูกพันกับน้องมากกว่าอหวานหน่อยนึง คือเจ้าเด็กสำหรับเราอะน้องเป็นเด็กที่น่ารักอะค่ะ ถึงบางทีจะทำตัวหน้าตีหน้าเหมือนเขี้ยวไปหน่อย แต่น้องอะเป็นคนที่น่าเอ็นดูมากๆ และในที่นี้เราหมายถึงสามเวอร์เลยด้วยนะคะ ทั้ง ศูนย์จุดห้า หนึ่งจุดศูนย์ แล้วก็ สองจุดศูนย์ เลย เราชอบน้องทุกเวอร์ชันค่ะ น่าเอ็นดูกันไปคนละแบบ อ่า แล้วทีนี้มากับตัวละครที่ไม่ชอบนะคะ คือไม่ชอบที่สุดของเรื่องนี้เลยนะ สำหรับเราคือหวงเซี่ยวเย่ค่ะ จะเออคือเขาเป็นคนของอะไรนะ สำนักเจียงตงมั้งคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ คือเราแบบเราไม่ชอบคนคนนี้เลยอะค่ะ อย่างหนานกงหลิวอะเรายังมีความชอบใน part ของการเป็นพ่อของเขานะคะ คือที่ผ่านมาเขาก็ดูแลน้องอาซื่อมาเป็นอย่างดีอะ แต่กับหวงเซี่ยวเย่เนี่ย เราไม่มีอะไรที่จะชอบในตัวเขาเลยค่ะ ยิ่งตอนที่ขึ้นเขาเจียวซานกัน แล้วความจริงอะมันต้องช่วยกัน แต่เขาดันเห็นแก่ตัวจนเจ้าสำนักอีกคนต้องรับภาระหนัก จนโดนแรงสะท้อนกลับมาจนตายอะ อันนั้นคือเราแบบไม่ได้จริงๆคุณ เราไม่ชอบเขาจริงๆค่ะ ไม่ชอบแบบไม่ชอบเลย อ่า แล้ว เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปกันนะคะ ก็คือคุณแอดชอบฉากไหนหรือประทับใจมากๆในเรื่องนี้ของตัวละครหลักที่ เอ้ย อ่า ตัวละครอื่น อ่ะ เอาใหม่นะคะ คือคุณแอดชอบฉากไหนหรือประทับใจมากๆในเรื่องนี้ของตัวละครอื่นที่ไม่ใช่ตัวหลักค่ะ พอคิดว่าคนอื่นต้องถามถึงตัวหลักแน่ๆ เราเลยอยากรู้ถึงมุมมองของคุณแอดที่ชอบฉากอื่นๆด้วย อ๋อ อ่า ฉากที่ไม่ใช่ของตัวละครหลัก อ๋อ อันเนี้ยพอดีเลยค่ะ คือเพิ่งพูดถึงช่วงนี้พอดีเลย คือฉากที่เราประทับใจมากๆอีกฉากหนึ่งของเรื่องนี้นะคะ ก็คือฉากของเจ้าสำนักหลู่เฟิงคนแรกค่ะ คือเอาจริงเราจำรายละเอียดไม่ค่อยได้นะคะ แต่เรา เราจำได้ว่าเราประทับใจเขามากๆเลยตอนที่อ่าน คือชอบในความเท่ของเขาอะค่ะ คือมันเป็นการเท่ด้วยลักษณะนิสัย เท่ด้วย inner เลยอะ ตอนช่วงฉากที่เขาออกมาเราจำได้ว่า นอกจากเราจะประทับใจในตัวเขาแล้ว เราก็ยังประทับใจที่เขาบอกประมาณว่า สำนักหลู่เฟิงอะ ถ้าตราบใดที่ยังมีคนปฏิบัติตามเหมือนที่เป็นข้อบัญญัติที่ตั้งขึ้นมานะคะ สำนักหลู่เฟิงก็จะยังคงอยู่ประมาณนั้นนะคะ คือต้องขออภัยเพราะว่าเราจำรายละเอียดไม่ค่อยได้จริงๆ แต่จำได้ว่าตอนช่วงที่อ่านอะเราประทับใจในตัวของเจ้าสำนักหลู่เฟิงคนแรกมากๆเลยค่ะ อ่า แล้วมาต่อที่คอมเมนต์ต่อไปกันนะคะ ก็คือคุณแอดชอบตัวละครไหนในเรื่องนี้บ้างคะ ไม่จำกัดว่าต้องเป็นตัวหลักนะคะ ที่สำคัญคือพูดถึงกี่คนก็ได้ที่คุณแอดชอบเลย อ่า คือถ้าให้พูดถึงกี่คนก็ได้ที่เราชอบจริงๆอ่ะ ก็น่าจะยกมาเกือบหมดเรื่องเลยนะคะ เพราะเราชอบเกือบทุกคนในเรื่องเลยจริงๆ แต่ว่าถ้าให้ตอบก็ อันดับแรกคือสี่ศิษย์อาจารย์ของเราค่ะ เราชอบทั้งหมดทุกคนเลย แล้วก็มีเยี่ยว่างซี หนานกงซื่อ สองแฝดเหมยหานเสวีย ท่านลุงเสวียเจิ้งยง ฟูเหริน ผู้อาวุโสในยอดเขาสื่อเซิง เจียงซี อ่า แล้วว่าเดี๋ยวเราพอแค่นี้ก่อนดีกว่าค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราน่าจะยกมาหมดเรื่องจริงๆแน่ๆเลย อ่า แล้วก็ กับคอมเมนต์ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะ คืออยากให้อธิบายถึงตัวละครท่าเซียนจินกับปรมาจารย์โม่ว่าในมุมมองของคุณเป็นยังไงค่ะ อ่า ในมุมมองของเรานะคะ อันดับแรกเลยก็คือเป็นเจ้าเด็กที่เราเอ็นดูมากๆทั้งสองคนเลยค่ะ <laughs> คือสำหรับเราอะท่าเซียนจินกับปรมาจารย์โม่เป็นคนที่น่าเอ็นดูทั้งคู่ค่ะ แต่แค่เขาจะมีความน่าเอ็นดูที่ต่างกัน กับท่าเซียนเนี่ยเราจะเอ็นดูไปด้วย แล้วก็หมั่นเคี้ยวอยากตีไปด้วย ส่วนกับปรมาจารย์โม่อะจะเป็นความเอ็นดูแบบ เรารู้สึกว่าเขาน่ารักอะค่ะ อยากบีบแก้มอะ เป็นเด็กที่รู้ความมากๆ คือถ้าเทียบกันระหว่างสองคนปรมาจารย์โม่จะเป็นเหมือนพี่ชายที่อบอุ่นอ่อนโยนค่ะ ส่วนท่าเซียนก็จะเป็นน้องชายตัวแสบที่ทั้งซนทั้งป่วนไปทั่วเลยอะ คือเราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้ฟังเข้าใจง่ายๆดี แต่โดยรวมก็คือในมุมของเราก็เป็นเจ้าเด็กที่น่าเอ็นดูทั้งคู่ค่ะ อ่า ก็สำหรับการพูดคุยหลังรีวิวจบกับเรื่องฮัสกี้หน้าโง่กับอาจารย์เหมียวขาวของเขาก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ เพราะว่าตัวเราเองก็คิดไม่ออกละว่าจะพูดถึงอะไรดี <laughs> พอคอมเมนต์หมดก็คิดเรื่องที่จะพูดต่อเองไม่ออกแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องจบลงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ยังไม่แน่ใจด้วยว่าจะมีคลิปที่สองออกมาอีกไหม เดี๋ยวคงต้องรอดูในอนาคตอีกทีค่ะก็ถ้าใครมีประเด็นไหนที่อยากฟังในมุมของเราอีก ก็ลองแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ถ้าเรารวบรวมดูแล้วมีอะไรให้พูดถึงอีกเยอะ ก็อาจจะมีคลิปที่สองตามมาค่ะ อ่า ก็สุดท้ายนี้ก็หวังว่าทุกคนจะฟังกันได้แบบเพลินๆและแฮปปี้กับการฟังนะคะ ถ้ามีข้อติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ ยินดีรับฟังมากๆ ขอบคุณที่ฟังกันมาถึงตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ